ค่ะและนี่นะคะจะพามาชมท่าน้ำค่ะ เป็นท่าน้ำของร้านอาหาร ม่านไผ่ สายน้ำค่ะสำหรับลูกค้ามานั่งเล่น มาห้อยขาหรือมาให้อาหารปลาก็ได้ค่ะเชิญค่ะ
อยากอยู่ใกล้ๆเธอ เรือแววตาคู่นี้ของฉันบ้างไหมที่ยังคงมองแค่เธอ เมื่อฟังเสียงของฉันบ้างไหมที่ย้ำว่าฉันรัก
ล็อกล็อกล็อกเอาใหม่ แดงโซดา เอาใหม่
ร้านนี้อร่อยทุกอย่างพูดเลย
ที่สุดแม่ หมูกรอบชิ้นใหญ่มาก
ดีมาก
เที่ยวออกไปเหรอ
อันนี้นะจ๊ะแกงปูเส้นหมี่แนะนำอร่อยชัวร์
ใช่หรือเปล่า
ลองไหมจ๊ะ
ใช่หรือเปล่า
ตักให้ชิมดิ
ลองเลยจ้ะนี่เนื้อปูแบบแน่นมาก
ใช่หรือเปล่า
เอาล่ะ
เนื้อปูพร้อมใบชะพูคือแบบ อร่อยจุกมาก
แล้วมันกินยังไงอ่ะ
กินเลยจะกินกับเส้นหมี่ก็ได้หรือจะกินกับข้าวก็ได้
อ๋อ โอเค
จริง อย่างหนึ่งที่มาเราต้องแบบต้องกินเลยคือนี่จ้าหมูกรอบคั่วพริกเกลืออร่อยมากลองนะจ๊ะ
จริงเหรอ สั่งมาหนึ่งแม่
นู่นส่วนหนู ใส่แกงแกงส้มปลากระพง อร่อยเหมือนกันเนื้อปลาแน่นมากใหญ่
แน่นเหมือนแก้มน้องปะ
ใช่ ใหญ่มาก
โอ้ย
อร่อยสด ถูกปากแน่นอนจ้ะ
เข้มข้นมาก
ที่สุด
หมูกรอบ
นี่เลยจ้ะอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนรักสุขภาพ ม่านไผ่เฮาสลัดใครจะชิมจ้ามีไหมจ้าถ้าไม่ชิมเอาวางนะจ้า
โอ้เต็มปากเลยอ่ะแป๊บนึงนะ
ที่สุดอันนี้อีกอันนึง ปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้ก็อร่อย signature เหมือนกัน มีอีกอย่างหนึ่งเลยอย่างสุดท้าย นี่จ้า ยำแหนมอร่อย อร่อยสุดๆเปรี้ยวหวานกำลังดีแบบ
เอากินข้าว
บีบมะนาวนิดนึงกลมกล่อมอร่อยเข้าไปใหญ่นะจ๊ะ จริตนั้นไม่ได้อ่ะเมอ
ต้องลองแล้วอ่ะฉันว่าฉันว่าเธอต้องลองเพราะว่า เล็งมาสักพักแหละ
เอาจริงคือกรอบมาก อร่อยไหมร้านเนี้ย
อ๋อ ฉันก็ว่าฉันก็ว่ามันก็อร่อยนะแบบว่าบรรยากาศอะก็โอเคนะมีทั้งเพลงสดใช่ไหมแล้วก็มันมีน้ำอ่ะแล้วมันมีไฟฉันว่าถ่ายรูปสวยมาก
จริง ที่สุด
รอบๆก็จะแบบมีต้นไม้อ่ะฉันว่ามันวิวมันเยอะดีอ่ะมุมถ่ายรูปมันเยอะมากแล้วถ่ายมุมไหนก็คือสวย
แต่คนแบบ อาหารคือที่หนึ่งฉันยอม
ฉันว่าฉันให้บรรยากาศก่อนแล้วก็แบบถ้าร้านไหนบรรยากาศดีก็คืออาหารก็ต้องอร่อยถูกไหมอันนี้ก็คือเลิศทั้ง
อืม
Amazing มาก
เอ้ยพี่เอกินอันนี้ด้วยสิ
อันนี้เลิศชิมเดี๋ยว
ปลากระพงเลิศ
หมอต้องรออ้วน
นี่จ้าหมูกรอบคั่วพริกเกลือนี่ก็เด็ดเนี่ยสองอันเนี้ย signature ของที่ร้านนะอร่อยมากที่นี่คือ อร่อย
พี่เต้ยแล้วตอนนี้ที่นี่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างอะ
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เอ่อโปรโมชั่นก็จะมีโปรวันเกิด โปรข้าราชการ แล้วก็โปรรับปริญญาสำหรับ เอ่อบัณฑิตที่ใส่ชุดครุยมาที่ร้านก็จะได้รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านตั้งอยู่ตรงเอ่อพุทธมณฑลสายห้าฝั่งศาลายา อยากให้ทุกคนลองแวะเข้ามาชิมดูอาหารที่นี่อร่อย บรรยากาศสวย ดนตรีสดเพราะทุกอย่าง perfect
I don't wanna talk about it. How you break my heart. If I stay here just a little bit longer. If I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Oh, my heart. Oh, my heart.
อร่อยมาก บ๊ายบาย อย่าลืมแวะมานะ บ๊ายบาย